สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็สิมา เฮ็ดต้มยำไก่เฮานี่นะครับแซ่บๆจักหน่อยเนาะขั้นตอนแรกก็ ใส่เกลือนะครับ ลงไปก่อนนะครับไฟก็โอเคพอประมาณนะครับเสร็จแล้วผมก็สิใส่พวกเครื่องเทศเครื่องหยังลงไปก็สิมีสิ่งที่หาได้แน่นะครับเป็นบางอย่างที่หาบ่ได้ก็สิเป็นกะนอนี่แหละครับพวกนั้นก็สิมีพวก พริกแห้งข่าตะไคร้มะเขือเทศ ใบมะกรูดพวก หอมแดงกระเทียมนะครับก็ตำก็ผมก็สิบ่ตำนะครับผมก็สิทุบเอาแค่นั้น ใส่ลงไปแล้ว ก็สิรอน้ำจักหน่อยนะครับ ครับบัดนี้ครับน้ำก็สิเริ่มเดือดแล้วเนาะพี่น้องเนาะขั้นต่อไปผมก็สิใส่ ไก่นี่นะครับผมลงไปครับผม ปั๊บใส่ไปโลดบัด ใส่ตามไปด้วยนะครับหอมหัวใหญ่ จักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็สิปิดฝาหม้อไว้เนาะจักหน่อยบัดนี้นะครับ มาบัดนี้นะครับเสร็จแล้วก็พอเรียบร้อยยังพอให้เริ่มสุกเริ่มหยังดีแล้วเนาะ แต่ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ยังเหลือเห็ดนางงามนะครับเฮ้ยเห็ดนางฟ้านะครับใส่ลงไปจักหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็สิคนหน่อยนึง ปั๊บปั๊บปั๊บ บัดอิหยังก็สิเรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มสุกเริ่มหยังแล้วก็บักนาวนะครับ ใส่ลงไปโลดครับผม ให้มันจัดจ้านเปรี้ยวๆจักหน่อยนะครับ มาก็สิใส่น้ำปลา ผงนัวอีกหน่อยนะครับ ผงชูรสเฮานี่แหละครับผม อันนี้ผมสิใส่หอมผักชีนะครับ ลงไปนะครับ เพื่อให้มันมีกลิ่นที่หอมๆจักหน่อยหนึ่งนะครับผม โอ้ย ซิมเบิ่งก่อนแซ่บบ่ ถือว่าใส่ได้นะครับ ไป จั่งใดก็ไปกินนำกันครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับผม